สวัสดีครับ นี่คือไฮไลท์นะครับ ป่าแห่งแสงน้ำตานะครับ วันที่หมอกหนานะครับ ผมก็กด เครื่องหมายถูกนี้ก็คือรับ อุปกรณ์ที่ในการทำ quest มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ไปสิ ไปไงอ่ะ อีกทีนึงไป นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน <laughs> รู้ ปุ่มไปเมื่อกี้มันหายไป อยู่ดีๆก็หายไปจะกดอ้าวไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็ให้ตัวละครเราเดินไปนะครับ นี่ผมขี่เพนกวินด้วยนะครับ มีอายุอีกไม่กี่วันนะครับผมได้มาจาก quest แผนที่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เราไปยังนะครับ <coughs> ดูว่ามีอะไรโอ้โหหมอกหนามากนะครับ ไม่วังเวงนะครับ ไม่วังเวงคือคนอยู่เต็มเซิร์ฟครับ ก็เชิญชวนมาเล่นกันได้นะครับสำหรับ TOSN นะครับ <laughs> ตอนนี้มีกิจกรรมคู่รักนะครับ ผูกวาสนากันได้ด้วยนะครับ เอาแหละ เราเข้าไปดูถ้ำนี้กันนะครับ เอายังไงเอ่ย มันขึ้นว่าอะไร ยังไม่เปิด อ๋อ อีก34 วินาทีนะครับ แป๊บหนึ่งครับ รอ เดี๋ยวตัดให้สั้นอีกนิดนึงหรือเปล่าฮะรอได้ไหมครับ ถ้าคลิปมันจะยาวไป ไม่เป็นไร รอแล้วกันนะครับ เพื่อจะรู้ว่าถ้าไม่ใช่วันปกติที่ ไม่ เป็นวันที่มีเมฆหมอกหรือมีฝนตกหรือมีหิมะตกนะครับ เราจะทำ กิจกรรมกิลหลักไม่ได้ครับ เราต้องมาทำเขาเรียกว่า quest พิเศษนะครับ โอเค เฮ้ย ลงสิ บ้าบอ ฉันไม่ขึ้น ฉันจะลงนี่ กดผิด เร็ว กำลังเปิดแล้ว เข้า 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 ไปกันเลย ดูว่า มีอะไรนะครับ โอ้ เก็บไม่ได้นะครับ เราต้องแปลงเป็นผี เราต้อง หา เขาเรียกว่าอะไรนะ หาวิญญาณที่จะแปลงเป็นผีได้เรามีเวลาจำกัดด้วยนะครับ เราก็ต้องเล่นหลายรอบนะครับ เห็นไหมฮะ ในคนอื่นในอาณาเขตตรงนี้นะครับ แปลงเป็นผีไปแล้ว เราต้องแปลงเป็นผีก่อนนะครับ เราถึงจะเก็บพวกหีบต่างๆได้ โอ้โห หีบหายไปไหนหมดเนี่ย หรือว่าต้องแปลงเป็นผีก่อนถึงจะเห็นหีบนะ เอาวิ่งหาวิ่งหา เฮ้ยวิ่งหามานานแล้วยังไม่เจออีกเลย ไหนเนี่ย ไปอยู่ไหนเนี่ยผมต้องตัดคลิปยาวอีกแล้วเหรอเนี่ย หรือว่ามันแปลงได้เลยวะ บางหีบ เราเป็นคนแปลงได้ไม่ต้องเก็บเอ้ยไม่ต้องแปลงก็เก็บได้อุ้ย พูดถูกพูดผิดบ่อยแล้ว เก็บได้นะครับ เราเป็นคนแปลงเก็บได้นะครับ ขาดอะไรอีกรอยแยกวิญญาณ เมฆหมอกเราเก็บได้อีกไหมเราเก็บได้ หมอกไม้เก็บได้ เก็บได้ อีกหมอกหนึ่ง เฮ้ย อันสุดท้ายแล้วก็อะไรอีกมีคุ้มกัน มิติเรายังไม่เก็บ <coughs> ขนของแรดคูน แรดคูนเราเก็บแล้ว แมวขนแมวขนแมวขน แมวขนอยู่ไหนวะ เฮ้ย ห่วย คนนี้มันแปลงแล้วนี่หว่าแล้วเดินไปยังไงวะ มิติเก็บแล้วขาดคุ้มกัน แมวขนแมวขนโอ้ยกว่าจะหาแมวขนเจอ คุ้มกันคุ้มกันอยู่ไหน คุ้มกันคุ้มกัน แล้วเราจะแปลงเป็นผีอยู่ไหนเอ่ย อุปกรณ์ในการแปลงเป็นผี คุ้มกันคุ้มกันอยู่นี่โอ้โหกว่าจะหาเจอ ช่วยหาหน่อยครับช่วยหาหน่อยครับ ที่แปลงเป็นผีได้ เราต้องหา วิ่งวนไปอย่างเรื่อยๆนะครับฝ่ายเราจะหาได้ ต้องพอสมควรเลยนะครับต้องตาดีๆมากนะฮะ ไหนเอ่ย ลูกวิญญาณที่จะแปลงเรานี่หรือเปล่า ไหนนั่นไงนั่นไงนั่นไง เวลาเราก็เหลือน้อยแล้ว เราจะเก็บหีบผีได้อันหนึ่งเท่านั้นครับ ไม่รู้เรา เห็นใครเห็น หีบ หีบที่แตกต่างไปอะครับ วิญญาณอะผมเก็บด้วยกัน นั่นไงหีบวิญญาณ ผมไม่มั่นใจนะครับว่าถ้าเก็บไอ้พวก เกล็ดวิญญาณพลังงานวิญญาณอย่างนี้เยอะๆเนี่ย มันสามารถ แบบเห็นหลังจากไอ้นี่ไปแล้วอะครับ หลังจากเล่นไปแล้วเอ้า คนข้างนอก หมายถึงว่าตอนรวมกิลนะครับ แปลงเป็นผีกันแบบสนุกสนานเลยแบบผมก็งงนะครับก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเงื่อนไขของมันเท่าไหร่ครับมีคนซุปเปอร์แฟนอยู่เป็นหนึ่งคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมลองเก็บดูนะครับ หีบอื่นๆเราคงเก็บไม่ได้แล้วครับแต่ก็พยายามแบบ ศึกษานะครับเราก็เล่นดูครับหีบที่เหลือเราน่าจะเก็บไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราเต็ม stream ของเราแล้ว เนี่ยลูกวิญญาณ เก็บ ดู เผื่อแปลงได้เผื่อแปลงได้ เก็บไป พลังวิญญาณพลังวิญญาณ โอ้ยขอโทษ เลอต่อหน้าไลฟ์ ถ้าน่าเกลียดอะไรแบบ รู้สึกว่าน่าเกลียดเกินไปก็ขออภัยนะครับมันเป็นธรรมชาตินะฮะ เราจะหาแบบ ลูกพลังวิญญาณได้อีกไหม มีแพร่เชื้อมีเต้นระบำนี่มันคืออะไรเราลองใช้ดู โอ้โห เต้นระบำนะครับ แต่ไม่รู้ท่าพวกนี้ใช้พลังงานหรือเปล่าครับ นั่นไง เฮ้ย กลายเป็นในนี้แล้วอะ <laughs> ผมกลายเป็นตัวใหญ่แล้วอะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ผมกลายเป็นตัวใหญ่แล้วอะ แล้วเป็นตัวใหญ่ได้สูงสุดหรือเปล่าอะไม่รู้อะ7 6 5อ๋อมันจะรี เขาเรียกว่ารี ไหนดูในกระเป๋าซิว่ามัน มีจำนวนเกิดไหม มีนะครับมี แต่เราไม่รู้ว่า อันนี้เนี่ย ใช่หรือเปล่าไม่ใช่มั้งครับ แล้วก็คงเป็นในเกมเนี่ยแหละครับ สี่นี่คงแม็กซ์สุดแล้วมั้งครับ เราเก็บไม่ได้ไหนดูซิถ้าเราลองเก็บดู ลูกอมวิญญาณ อ๋อนี่ไงเมื่อกี้ลูกอมวิญญาณก็คือแบบ เราเอาไว้แปลงเล่นได้ ผมเข้าใจแล้ว งั้นเราหาลูกอมวิญญาณอีก ได้ไหม นี่ลูกอมวิญญาณ ไม่พอ สิทธิ์เก็บไม่พออีก สิทธิ์เก็บไม่พออีกเก็บลูกอมวิญญาณได้แค่1อันเท่านั้นนะ งั้นก็จะครบแล้วนะครับ เราก็ต้องออกนะครับ เราได้ของครบแล้ว เราลองเปิดดูดีไหมครับเดี๋ยวเราออกก่อน เปิดให้คุณดู เพื่อความตื่นเต้น โอ้ผมยังแปลงออกมาได้อีกนะ อ่ะ ลองดูนะครับเห็นก็บอกว่าตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลย แป้งนะครับได้ของมาอ้าว เปิดอย่างแรกแล้วกันลุ้นกันไปครับ 1 2 3ได้เกาะนะครับ โอเค เปิดดู อย่างที่2โอ้ยยังได้อุปกรณ์สีม่วงนะครับ แต่สีฟ้ายังไม่ได้ทองเลยครับชุดทองตรงมา ไม่มานะครับ ตัดไฮไลท์ให้จบเอ้าเปิดอีก ไม่ได้ชุดทองเปิดอีก ไม่ได้ชุดทอง มีคนดูอยู่ในสนุกของเราแล้วครับ แต่หมายถึงที่ชุดทองที่อันนี้ผมเปิดแล้วนะได้ทีหลัง ได้มาก่อนแล้วแต่อยากได้ชุดทองครับไม่ได้ครับ ชุดทองเปิดมา รู้สึกวันนี้เราจะไม่มีดวงนะครับ อันสุดท้ายแล้ว แต่ก็ได้นี่นะครับได้ตั๋วเปิดแมวมานะครับเปิดสมบัติแมว เอาละครับเดี๋ยวผมจบไฮไลท์ตรงนี้ นะครับส่วน cast ตอนนี้เหรอเนี่ยผมก็กำลังคิดอยู่ว่าจะ cast กี่นาทีนะครับขออนุญาตจบ ตรงนี้ก่อนนะครับ